นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ Facebook หัวข้อกระแสบวกชอบกระแสลบโวยโดยระบุว่านิดาโพลได้สำรวจความเห็นของประชาชนเรื่องรับเงินสด 10,000 บาทแล้วจะสนับสนุนรัฐบาลไหมเมื่อถามถึงการสนับสนุนรัฐบาลของผู้ที่ได้รับเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะเป็นตนเองหรือคนในครอบครัวผลปรากฏว่าร้อยละ 34.35 ระบุยังไม่แน่ใจว่าจะตัดสินอย่างไรร้อยละ 30.31 ระบุมีส่วนทำให้สนับสนุนรัฐบาลร้อยละ 20.38 ระบุจะมีหรือไม่มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ก็สนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วร้อยละ 13.13 ระบุไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สนับสนุนรัฐบาล และร้อยละ 1.83 ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ โดยผลนิดาโพลเดือนมิถุนายนคุณอุ๊งอิ๊งมีคะแนนนิยมเพียง 4.85% ขณะที่ผลนิดาโพลไตรมาส 3 ปลายเดือนกันยายนคุณอุ๊งอิ๊งมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นเป็น 31.35% เป็นผลมาจากคะแนนนิยมส่วนตัว 4.85% รวมกับคะแนนนิยมจากโครงการแจกเงินสด 10,000 บาทอีก 30.31% ก็สามารถอธิบายและยืนยันได้ว่าคะแนนนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งเพิ่มขึ้นมาจากนโยบายการแจกเงินสด 10,000 บาทเป็นสำคัญ ซึ่งเมื่อมีผลการสำรวจที่ออกมาในเชิงบวกสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ชื่นชอบพร้อมกล่าวขอบคุณประชาชนแต่ในทางกลับกันเมื่อมีเสียงสะท้อนวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อโซเชียลบ้างจากนักวิเคราะห์การเมืองบ้างในเรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่านสคริปต์จาก iPad ต่อประชุม ACD ที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์มีการตอบคอมเมนต์จากคุณอุ๊งอิ๊งทันทีรวมถึงนายพิชัยนริประพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และสมาชิกพรรคเพื่อไทยคนอื่นๆอีกหลายคนแบบไม่ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่กลับชื่นชมและอวยกันเองอย่าลืมว่าความเห็นของประชาชนในทุกด้านเป็นความเห็นบริสุทธิ์ปราศจากอคติไม่ได้เป็นตามที่คุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจเพราะประชาชนส่วนใหญ่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือความเหมาะสมและคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นบุคคลสาธารณะประชาชนสามารถออกมาแสดงความเห็นได้อย่างอิสระไม่ควรออกมาตอบโต้หรือปิดหูปิดตาไม่ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนเลย